สวัสดีครับ วันนี้พาชมทาวน์โฮม สาม ชั้นครับ Cozyhome ลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด ชั้นหนึ่งที่เราเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นโซฟาห้องรับแขกนะครับ บิว built-in ตู้โชว์วางของกั้นเป็นห้องทานข้าวนะครับ เป็นสัดส่วนแยกเป็นสัดส่วน ชั้นหนึ่งก็จะมีห้องน้ำมีเคาน์เตอร์นะครับ อ่า living room ทำ built-in ตู้สวยๆกั้นเป็นส่วนตัวเคาน์เตอร์ เครื่องดูดควัน เตาอบฝัง เตาไฟฟ้า หน้าบ้านมีหลังคา พร้อมปูกระเบื้อง กันลื่นอย่างดีทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน ประตูรั้วรีโมทแบบ digital door lock นะครับ นี่คือห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ หก ล้านบาทถ้วนนะครับ Cozyhome ลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันนะครับ ชั้นสองก็จะมีหนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนอน เช่นกันครับ ทาวน์โฮมสวยๆอยู่ที่ใจกลางเมืองนะครับ นี่เป็นห้องน้ำชั้นสองครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ครับเป็นชั้นสองนี้ก็จะมีสองห้องนอนครับ มีแอร์ครับ ส่วนเฟอร์นิเจอร์นี่เจ้าของบ้านไม่รวมนะครับ ก็จะมีรวมเฉพาะส่วนที่ built-in ครับ นี่เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งแต่เจ้าของบ้านใช้เป็นห้องทำงาน มีแอร์นะครับ มีแอร์ทุกห้องครับ เดินทางสะดวกสบายใกล้รถไฟฟ้าครับ Cozyhome ลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด แยก หกขีดเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ หก ล้านบาทครับ เป็นโครงการแบบ open นะครับ ไม่มีค่าส่วนกลาง ไม่มีรอพอ ไม่มีส่วนกลาง ตรงนี้จะเป็นชั้นสามครับผม เปิดเข้ามาจะเป็นห้องนอนใหญ่ ติดแอร์ฝังฝ้านะครับ เจ้าของบ้านติดเองครับ built-in ตรงห้องนอนเรียบร้อย ติดม่านเรียบร้อย มีแอร์ ห้องนอนใหญ่นี่จะมี built-in walk-in closet ตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องแต่งตัว ห้องน้ำจะมีอ่างนะครับ ชั้นสาม นี่ครับเป็นห้องเก็บเสื้อผ้า และห้องแต่งตัวครับ ข้างในก็จะเป็นห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำหน้าบ้านจอดรถได้สองคันครับ พื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรนะครับ Cozyhome ลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด ตรงนี้ built-in เป็น walk-in closet ที่เก็บเสื้อผ้าและห้องแต่งตัวครับ ตรงนี้เป็นห้องนอน Master Bedroom นะครับ ภาพนิ่งครับก็จะแบบนี้เลยครับ มีความเป็นส่วนตัวนะครับ เป็นหมู่บ้านเปิด ไม่มีค่าส่วนกลาง ไม่มีรปภไม่มีสระว่ายน้ำ ไม่มีฟิตเนสนะครับ ก็ดีอีกแบบหนึ่งคือไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางนะครับสำหรับใครที่ชอบ แบบ อยู่ข้างนอกโครงการ ครับตามรูปเลยครับ สวยตามรูปเลยครับ ขอบคุณมากครับ สนใจ สอบถามได้ครับตามรายละเอียดข้างล่างนะครับ เบอร์ติดต่อ จาก D Prompt Property ครับ บ้านมือสอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ